ตอนนี้นะคะเราก็ถึงจตุจักรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
พี่แต่งบ้านเนี่ยต้องเอาพี่ไปอยู่ด้วยนะ
สวัสดีค่ะพบกับ Channel Kamsing Family นะคะทุกคนคือวันนี้นะคะเบสได้รับคำท้ามาจากการนิเย่นะคะจากการนิเย่เนี่ยเขาออกกันแดดมาใหม่นะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวกใหม่ผสมผสานวิตามินซีนะคะทุกคนเขาเลยโฆษณามาว่านะคะว่าเขาสามารถป้องกันจุดใหม่แล้วก็สามารถลดเลือนจุดด่างดำบนใบหน้าของเราด้วยคือสามารถออกไปทำกิจกรรมต่างๆกลางแดดได้โดยไม่ต้องกลัวจุดเลยค่ะทุกคนการนิเย่เขาก็เลยท้าให้เบสลอง ยู วี ของเขานะคะแล้วก็ลองออกไปทำกิจกรรมต่างๆข้างนอกแบบกลางแดดนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเบสจะไปจตุจักรนะคะก็คือพาโบ๊ทกับแม่เนี่ยไปซื้อของตกแต่งบ้านคือทุกคนรู้แล้วใช่ไหมว่าเบสอะซื้อบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ซื้อของเข้าบ้านเลยแม้แต่ชิ้นเดียวเดี๋ยววันนี้เราจะไปเดินจตุจักรนะคะแล้วก็ไปซื้อของกันแต่ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องแต่งหน้าก่อนนะคะเพราะว่าอันนี้ก็คือหน้าสดอีกเช่นเดิมเห็นปะก็จะมีรอยดำด้วยเด้ เฮ้ยรอยดำชัดมากรอบเนี้ย และนี่เลยค่ะสิ่งที่ทาไปทำกิจกรรมวันนี้นะคะก็คือนี่เลยค่ะครีมกันแดดการ์นิเย่ Light Complete Super ยู วี นะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวกเลยนะทุกคนเดี๋ยวเราจะแกะทาให้ดูไปด้วยเป็นครั้งแรกที่การ์นิเย่นะคะที่เป็นแบรนด์อันดับหนึ่งเนี่ยออกครีมกันแดด เอส พี เอฟ ห้าสิบ มานะคะตัวนี้ถ้าใครเคยดูคลิปก่อนหน้านี้นะคะคือเบสเคยใช้เซรั่มวิตามินซีของการ์นิเย่ไปนะคะคือการ์นิเย่เนี่ยเขาเก่งเรื่องวิตามินซีมากเลยซึ่งครีมกันแดดตัวนี้นะคะก็มีส่วนผสมผสานหลักของวิตามินซีอยู่ด้วยทำให้ครีมกันแดดของเขานะคะป้องกันจุดใหม่นะคะแล้วก็แก้จุดด่างดำเก่าบนใบหน้านะคะทุกคน เนื้อครีมของเขานะคะก็คือเกลี่ยง่ายมากนะคะซึมเร็วมีกลิ่นหอมไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะขนาดสามสิบมิลลิลิตรนะคะราคาสองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเบนให้ดูเนื้อครีมใกล้ๆเลยนะคะเห็นปะมันไม่เหนียวเหนอะหนะเลยก็คือปัดไปแล้วก็ปัดไปเลย ดู ไม่เหนียวเหนอะหนะเลยแม้แต่นิดเดียว นี่นะคะ โอเคงั้นเดี๋ยวเบสขอแต่งหน้าแป๊บหนึ่งนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ตลาดจตุจักรนะคะแล้วก็ไปซื้อของเข้าบ้านกันนะคะทุกคนไปค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ถึงจตุจักรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแดดก็แรงมากร้อนมากเดินกันสองคนแบบสวยๆ เขินจังสวยอะ เวลาสวยแล้วก็เขินทุกทีเลยอะ ไปเดี๋ยวเราไปเดินเดินด้วยเดี๋ยวเราไปเดินดูกันค่ะ ไปเดินดูกันไป basic ง่ายๆเลยคือจาน แก้วอะไรแบบเนี้ยคือจานกับแก้วนี่เป็น basic ง่ายๆที่เราสามารถซื้อเข้าบ้านได้มามาดูเอออะไรอย่างเงี้ยเหมือนอยู่โรงแรมตลอดเวลาเวลากินข้าว นี่ก็ดี
เอาไปไว้ข้างทีวีอะไรเงี้ย
ใช่เวลาผู้ชายให้ดอกไม้อะไรเงี้ยก็เอาไว้ที่เตียงนอนแล้วก็เสียบนะ แต่ไม่มีหรอกผู้ชายให้ดอกไม้อ่ะ เสียใจจัง สรุปเราเลือกสีดำนะทุกคน จานที่เป็นที่เลือกยากมาชั่วโมงนึงแล้วนะ ไม่ได้ไปไหนเลย ไม่แพงด้วยว่ะที่นี่ไม่แพงเลย
ใช่
เออที่นี่ไม่แพงเลยอ่ะดีอ่ะ
ต้องแต่งก่อนแล้วค่อยมาเลือกอีกรอบนึง
ใช่บ้านเบสยังแต่งไม่เสร็จทุกคนแต่ถ้าซื้อไปแล้ว แล้วอ่ะแล้วมันไม่เข้าอ่ะ
ไว้บ้านแม่ไง
ไม่เป็นไรเบสมีจินตนาการสูงเบสเชื่อว่ามันต้องเข้า
แบบนี้สวยไหม
เพราะเบสอยากได้
แบบนี้สวยปะ
ซื้อแม่แต่ร้อน บ่นแล้ว ก็อากาศมันร้อนน่ะเที่ยงอ่ะทุกคนมันก็ต้องแดดร้อนมันก็อากาศก็ร้อนอ่ะเอาอันนี้ค่ะ เออก็ไม่หนักนี่หว่า ก็ถือได้อยู่นะ ได้โคมไฟแล้วโซฟาขนาดเล็กอะไรแบบเนี้ยเก็ตปะแบบสำหรับเอาไว้ตั้งในห้องนอนที่ไม่รวมกับเตียงอะไรเงี้ยเวลาเราแบบว่าไม่ได้อยากนั่งเตียงอ่ะอยากนั่งโซฟาตัดคลิปอะไรแบบเนี้ยจะได้มี
มีแต่ฟ้า ที่มองมา น้ำตา
จากนี้ไป
จากนี้ไป ก็จะฟ้า
โปรดเธอฟ้า
จะไม่ส่งมาให้เธอมีใจ บอกกันได้ไหม
อุ้ยเสียงดีมากเลยอ่ะ อุ้ยหล่อเนาะ อุ้ยหล่อจังเลยอ่ะ อุ้ยหล่อเนาะเสียงหล่อมากเลยอ่ะหน้าตาหล่อไหมอ่ะ อุ้ยหล่อดูดี มีแฟนยังวะ
เออเดินไปถามเหอะขนาดนั้นนะ
ขอไลน์เลยไหม หล่อจัง
อุ้ย
อุ้ยแบบนี้สวยอะแม่
อ่า
แบบนี้ดีเนาะ
เฮ้ยมันมีมันจะมีไฟแบบเฉยๆใช่ไหม มันไม่ใช่เป็นไฟหอม
ดูฟุ้งฟิงอะถ่ายรูปแล้วสวยเนาะ
ใช่
เอากระถางต้นไม้ไปไหมแม่กรุบกรุบ
นี่ไงแบบเนี้ย
อุ้ยแต่มันใหญ่มากเลยนะแกเราจะถือไปได้เหรอวะ ทำมากันแค่นี้นะ
ลองยกดูหนักเปล่า
นี่มันเป็นพลาสติก
ขอเป็นพลาสติกพลาสติก
ดูอยากได้แหละตั้งใจดูมาก
ฉันอยากได้อันนี้เวลาถ่ายรูปมันสวยเอาไว้ตรงไหนดีวะ
หน้าบ้าน
หน้าบ้านเลย
ตรงโคมไฟก็ได้นะ
ไม่รู้มันสวยซื้อไปก่อน ของปลอม
เอา
ใครจะใช้ของจริงวะ
เราอะ
เดี๋ยวนี้เขาใช้ของจริงกันเหรอเฮ้ยเขาใช้ของปลอมกันเหรอ
มันไม่อันตรายเออ
เออสวย
เออว่ะแต่เหมือนอยู่นะ ทุกคนเบนเลือกไม่ถูกอ่ะเดี๋ยวให้พี่ตรงๆช่วยเลือกดีกว่า เอ้ยพี่ตรงเอาอะไรดี
นี่เดี๋ยวเราเอาใหม่มาให้นะคะ
หนูอ่ะกำลังซื้อของไปแต่งบ้านใช่ป่ะแล้วหนูกำลังคิดอยู่ว่าหนูจะซื้อเทียนอย่างนี้ดีไหม ไปวางไว้หน้าบ้านป่ะแม่ พี่ตองว่าเอาอันเล็กหรืออันใหญ่ดี
ไหนครับตัวตัวเล็กหน่อย
สวยทุกตัวค่ะ
อันนี้อันเล็ก อะไรนะ
พี่แต่งบ้านเนี่ยต้องเอาพี่ไปอยู่ด้วยนะพี่แต่งบ้านเนี่ยต้องเอาพี่ไปอยู่ด้วยนะพี่แต่งบ้านเนี่ยต้องเอาพี่ไปอยู่ด้วยนะ
จะเอาอันเล็กใช่ปะ
ใช่
ให้หนูโทรมาแค่นี้แหละ ให้พี่เขาช่วยเลือกเฉยๆทุกคนไม่มีอะไรโอเคบ๊ายบาย
ถ้าถ้ากูบอกว่าอันเล็กมันก็ไม่เอาแล้ว
ต่อให้คนอื่นบอกอันเล็กก็ไม่เอาแต่ถ้าพี่ตรงบอกเอาจบนะ
เออจบ
จบนะ โบ๊ทไปซื้อของ โบ๊ทไปซื้อของอยู่แฟนคลับ
ดีใจดีใจออกช่อง
ตอนนี้เราก็ซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็ในถุงแม่
ก็คือวันนี้วันนี้ไม่ได้
ก็เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะเดินทางกลับแล้วนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเบสจะถ่ายให้ดูด้วยว่าของแต่ละอย่างเนี่ยเราจะไปไว้ในบ้านในส่วนไหนของบ้านบ้างเพราะว่าทุกคนยังไม่เคยเห็นบ้านใหม่เบสใช่ไหมใน YouTube อะเบสยังไม่เคยถ่ายลงข้างในบ้านให้ดูเดี๋ยวคลิปนี้แหละเบสจะแอบถ่ายในบ้านให้ดูนะจ๊ะ ตอนนี้เดินกลับก่อนเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านใหม่ นะคะทุกคนไป โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่บ้านใหม่ของเราแล้วนั่นก็คือหลังนี้เนี่ยจะเป็นหลังของพ่อแม่นะคะหลังนี้เป็นหลังของเบสนะคะถ้าใครได้ตาม ไอ จี เบสก็จะรู้นะว่าเบสเคยถ่ายลงใน ไอ จี แล้วแต่ว่าใน YouTube เนี่ยก็จะเป็นคลิปแรกที่ทุกคนได้เห็นบ้านเบสนะคะแต่ว่าคือยังไม่ได้ตกแต่งมีแต่บ้านเปล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะเอาของที่เราซื้อมาไปวางไว้ก่อนเพื่อให้ช่างที่เขามาตกแต่งเนี่ยให้เขาดูว่าเออใช้ได้ไหมแล้วก็ต้องตกแต่งยังไงเพิ่มเติมอะไรแบบเนี้ยต้องเอาอันนี้เข้าไปอย่างแรก <laughs> พี่ตรงเลือกให้เราจะเอาอันนี้เข้าบ้านไปอย่างแรกเพราะว่าพี่ตรงเลือกให้ ไป นี่นะ วางแล้วทุกคนอยากเห็นในบ้านไหมเดี๋ยวแอบถ่ายในบ้านให้ดูนิดนึงดีกว่าเผื่อคนอยากเห็น นี่ คือบ้านเนี่ยยังเป็นแบบเปล่าๆโล่งๆนะไม่มีอะไรเลยเพราะว่าเราต้องมาแต่งใช่ปะ จริงๆเบสจะถ่ายตอนที่บ้านเสร็จนะแต่ว่าไหนๆก็คนอยากรู้ว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้มีสามห้องนอนนะข้างบนอะ ก็มีห้องโถงใหญ่ๆตรงนี้ นี่ ตรงนี้ นี่ห้องนอนเบส นี่ห้องนอนเบสนะคะยังไม่ได้แต่งอะไรทั้งนั้นซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นหัวเตียงนั่นแหละตรงนี้ก็จะเป็นตู้อะไรใดๆตู้เสื้อผ้าตรงนี้ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะจ๊ะมีอ่าง เป็นไง เป็นไง บนห้องนอนเบสใช่ปะก็จะมีระเบียงซึ่งบ้านหลังเนี้ยก็คือบ้านพ่อแม่ซึ่งมันจะเชื่อมกันมันเห็นกันนะคะคือตรงเนี้ยเราก็จะเห็นบ้านพ่อแม่อยู่ตรงนี้บ้านเราอยู่ตรงนี้แล้วก็ข้างล่างตรงนี้เนี่ยเราทำเป็นสตูดิโอซึ่งเบสจะมองเห็นทุกอย่าง ว่าแบบทีมงานทำงานไหมพ่อกับแม่อยู่ยังไงอะไรเงี้ย แม่จะวางเลยเหรอมันยังไม่สวยเลยนะถ้าแม่ไปวางไว้ตรงสวนอะ
ไม่รู้อะ
เราต้องให้ช่างรอพี่ช่างเขามาดูก่อน
แล้วเราซื้อเราซื้อมาเพื่ออะไรเนี่ย
ตกแต่งไง
ตกแต่ง
ไม่เบสจะเบสว่าทุกคนเบสจะทำน้ำพุตรงนี้ ซึ่งของพวกนี้ต้องใช้เป็น prop อยู่แล้วเบสจะทำน้ำพุเล็กๆตรงนี้ เราต้องรอให้ช่างนะคะมาดูของที่เราซื้อมาให้เพราะว่าเราจ้างเขาตกแต่งไงเราซื้อมาปุ๊บเราก็ต้องให้เขามา match ว่าแบบเอ้ยมันเข้าหรือเปล่านู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้ววันนี้นะคะทุกคนเบสก็ทาตัวเดิมนะคะนั่นก็คือ Garnier Light Complete Super ยู วี นะคะบอกเลยว่าไม่ว่าจะป้องกันจุดใหม่นะคะแล้วก็ช่วยลดจุดด่างดำเก่านะคะคือได้ผลจริงๆคือหน้าก็ยังดีขนาดเมื่อวานก็ร้อนวันนี้ก็ร้อนเนี่ยอยู่กลางสวนเลยเห็นปะ ข้าพเจ้าก็ร้อนทุกวันนะคะอากาศประเทศไทยก็รู้อยู่และการนิเย่นะคะเขาก็ฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะติดตามกิจกรรมท้าแดดของเขาค่ะคือนอกจากมีเบนแล้วนะคะก็ยังมีคนอื่นๆด้วยนะคะที่ออกไปทำกิจกรรมท้าแดดในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้นะคะการนิเย่เขาก็จะจัดกิจกรรม Live Party นะคะก็จะมีดาราเยอะแยะมากมายเลยนะคะร่วมงานเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครนะคะอยากติดตามสามารถเข้าไปติดตามกันได้นะคะที่การนิเย่ Facebook นะคะทุกคนคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะคะเดี๋ยวไว้ถ้าของทั้งหมดเนี่ยได้วางไว้ที่บ้านจุดไหนก็แล้วแต่เดี๋ยวเบสจะทำคลิปถ่ายให้ดูซึ่งบ้านเนี่ยจะใช้เวลาตกแต่งอีกประมาณ สามถึงสี่ เดือนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดือนมิถุนายนนะคะเบสถึงจะมาถ่ายให้ทุกคนดูได้ว่าเสร็จแล้วเป็นยังไงนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยอาจจะมีทยอยถ่ายเรื่อยๆนะคะก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตามนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะแล้วก็ฝากการนิเย่ด้วยนะคะทุกคนบอกเลยว่าปังเพราะว่าดิฉันก็ใช้ เป็นไงเป๊ะนะคะบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าร้อน